สวัสดีครับพบกับผมหนุ่มโรงงานพาหม่วนอีกเช่นเคย ครับวันนี้ก็จะขึ้นเขานะครับไปหาหน่อไม้นะครับ ครับก็เป็นเขาหลังบ้านนะครับซึ่งก็หาหน่อไม้มาปลูกไว้นะครับ มากับยูทูบเบอร์ไฟแรงนะครับช่องธนวัฒน์ Channel นะครับ
สวัสดีครับ
ครับ ก็ เราไปหากันเลยครับไม่ต้องรีรอยุงเยอะครับ เสียงสุนัขข้างบ้านก็เห่านะครับ มีไหม
มีแต่ หน่อเล็กๆอ่ะ
เล็กไม่เอามานี่เห็นแล้วครับ เห็นแล้วครับหนึ่งหน่อครับ นี่นี่ได้เนาะ
ครับตรงนี้ต้องรีบนะครับเพราะว่าฝนไล่หลังมาแล้วนะครับ
ฝนมาแล้วครับ
นี่ครับเอาแค่เอาไปแกงนะครับวันนี้นะครับ เอาครับ นี่ครับก็พอได้แกงนะครับ นี่ครับ
โอ้โห
ก็กำลัง
กำลังโผล่เลยครับ
กำลังขึ้นโผล่มาเลยนะครับก็จะเลือกเอาเฉพาะหน่อที่ กำลังพอดีนะครับหน่อเล็กเก็บไว้ก่อนนะครับ
โอ้โหหักแล้วครับ รีบกับฝนครับ มากับปีโป้สุดสวย ว่าแล้วไม่ค่อยขึ้นนะมันไม่โดนฝนเนาะ
โอ้โหนี่ครับตอนนี้ฝนก็ตกแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะพอกันแค่นี้นะครับ ครับตอนนี้ก็ลงมาแล้วนะครับ ก็พอได้แกงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนเทกันเลยนะครับ นี่นะครับก็ ถือว่าได้ พอกินอยู่นะครับ
ก็พอได้แกงนะครับ ได้ไม่มากก็ถือว่า ได้นะครับได้อย่างทุลักทุเลครับฝนก็ตกหนักครับตกแรงครับ ก็ยังหาไม่ได้กี่กอเลยครับ ครับก็หวังว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่ง ก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับแล้วเรามาพบกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ